มันคุ้มข้างหลายเลยครับหรือว่าผู้ป่วยคุ้มข้างครับ มาเบิ่งเอาได้ครับผู้เสพคือผู้ป่วยนี่
ไอ้เสีย พยานเสีย ที่รถไฟนี้เนี่ย
ตำรวจแตกบ่เลยแนวไปแล้ว
เดี๋ยวนี้มันฟันถึงผู้เดียวเท่านั้น แอบแอบ
โอ้ยมันแล้วล้มทงแล้วเนี่ย
ผมบอกแค่ล้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไม่ใกล้ๆเพื่อนนะ เออ
เนี่ย งานก็ไปแล้วกันเฮางานก็ไป งานไปแล้ว งานไปแล้วขึ้นเลย
มีดด้วยนะมีดมัน
เข้าไปคันว่ามาอยู่กันนะ แต่ว่านั้น แต่มีแต่ว่าทางพอลุงงานหรือว่าเพื่อรองงานกับวางลูกหลานนั่นแหละถ้าว่ามัน พอเป็นไปบ่ลูกเต้าหรือว่าพาไปหรือว่ามานี่มันตั้งที่ได้บ่หรือว่าสิพอเบิ่งลูกเบิ่งเมียได้ หรือว่าเขาต้องคอยเว้าตามมันแบบนี้นะ
คันบ่กินก็ละก็สิเตะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
คันว่าเว้าไปแล้วเมื่อยึดไปแล้วมันมีทั้งไม้อีกมันก็ มีความยาวไปอีกไง
ก็ยากเฮาคือเก่า
ไม่กินนะ
ยากอะไรได้คันว่าบ่แล้วเฮาก็
กินนะ ไม่กินนะ
เว้ากันให้มันนั่นแหละเพราะฉะนั้นซะ เฮาคนผู้ดีนี่แหละเว้ากัน เป็นอย่างนี้เด้ ก็ไปว่าใช้ลูกกับหลานนั่นก็บ้ากันเนาะคันว่าเขาเรียกว่า
มันว่าสิ แต่ก็คืออันมาจะถกว่าสิเปลี่ยนแล้วผิดบ่เปลี่ยน คือมาจะถูกสบายบ้านกับโตว่าสิเปลี่ยนแล้วผิดบ่เปลี่ยนมันกันไป
เที่ยวไปกินก็ยาบาเลือดน็อตในขมือขมือ
คันบ่ยาต้นเตรียมไว้ดอกคันบ่ยาต้นเลยบ่
ไปกินยามาแล้วบ่ได้ คันยาตอนนั้นแล้วเมียมันก็สิอยู่นำ
แล้วเขาบ่ยายาก็เปลี่ยนบ่ได้ อาบ้านมันก็เว้าอยู่ถ้าผัวเปลี่ยนมันก็สิอยู่
มันออกมาเอาก็จะถูกมันปกติมัน
มันเจ๊ยัง
ก็มันบอกอยู่
หาทำงานรับจ้างนำหมู่
ตัวอะไรเปรียบเขาบอกเองเจ้าบ่ต้องเว้าเจ้านะ
บ่ฮู้น้ำมันคือกัน
เนาะเรื่องนั้นมันก็เขาเองได้
มันว่าสิเปลี่ยน
คุณคนเว่าอยู่นี่ว่าไปแล้วเมื่อสองสามมื้อเอาอีกแล้วแต่เขาก็เคยจนว่าเอาไปมาจนเอาไปฝากกับหลายคนจริง ว่าแล้วมันบอกเอาอันนี้ว่าเจ้าเนี่ย
ผากแล้วผากแล้วเฮ็ดจะได้
มาจะถากได้เลยเอามาจะได้นี้
หากไอ้ซ้ำว่าซ้ำไปดอกเขาตื้มมันกันว่าไปลำเดือนลำใดนี่จนเขา
ไป
เดือนละ 6 เดือน
อันพุ่น
รอลอง
อาจจะว่ากันไปเนาะมันบ่ได้อะไรเรื่องนี้ไหนเขาก็จักว่าให้หลานมาอยู่นี่เขาบ่ทันว่า
แม่ นั่นละจังว่า
หากอีตามที่ใจเขาคือกัน
มันมีสองแบบ ที่อยู่พุ่นหรือที่อยู่พี่
แต่ที่ใจ
เมื่ออยู่พุ่นแล้วเฮา
คันว่าว่าสิเอาเมียก็เขาก็สิมีเนาะความเว้านะคันว่าสิเอาอ่ะเขาสิเอาอะไรลูกเมียนี่เรื่องก็เมียมาอยู่นำก็
เมื่ออยู่พุ่นแล้วเมื่ออยู่น้ำพ่อน้ำแม่พุ่นนะ
เว้นยัง คันว่าเมียอยากบ่อยู่แล้วสิเมื่อพุ่นก็เว้นยังก็ได้เบิดนะ
เจ้า
เจ้า
เมื่อน้ำเมีย
เนาะบ่ได้เว้ากันได
เมื่อถ้าเปลี่ยนได้เมื่อน้ำเมียก็ได้ที่กัน
เมื่อบ่
นี่ไง
เปลี่ยนได้แต่ว่าตัดสินใจ เมียว่าบ่อยู่มันว่าบ่เมื่อพุ่น
มันไปอยู่แล้ว
ว่าบ่ช้างคันว่าเจ้าเมื่ออยู่พุ่นก็ว่าถูกต้องกันลูกผัวก็เที่ยงธรรมเลยพุ่นมัน
เมื่อพุ่น เอ อ
ก็มาสร้างมาสาพี่ดินกว้างหลายก็บ่เป็นหยังเขาก็บ่หา
อยู่พี่ก็ได้อยู่พี่ก็ได้เขาเจ้าเปลี่ยน
ได้ นะเด่นปลูกมันเด่นบานก็สิปั้นให้ลูกนะมันว่าสิเมื่อน้ำเมีย
คัน เขาเบิ่งก็ เอาก็ถามเมียเบิ่งนั่น
เบิ่งดู
พ่อแต่ละเทื่อบ่เปลี่ยนน่ะบ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อ บ่แต่อยู่นำเฮาก็บ่เปลี่ยน
โอ้อันใดก็ยากกันแต่สิเอาคันว่าลูกผัวนี่คันแต่เพิ่นทำเองดอกคันนี้คันว่าตัวลูกผัวเมื่อนำเลยเอาก็ตัวเอา
ว่านี่มัน อันหนึ่งเขาก็รัดทางมันแล้ววะมันก็สิเปลี่ยนไปได้แต่ว่ารัดทาง
คันว่าบ่เมื่อแล้วตัวบ่มาก็ตัวเอาคิดใจตัวเองได้นี่
มาแดกทางอันนี้
เราเด้ ไปที่สาวมันแต่ว่า
แดกทางนั่น ตะกี้ได้รักทาง
ก็แม่นล่ะลูกเข้าบ้านหาเราอยู่
แล่นไปน้ำลุงมันนะ
ตั้งตนตั้งโตแล้วบ้านนี่
ให้ยาแล้วไก่ยาแล้วเนาะเมื่อได้กินคือเก่าอยู่
เมื่อก็ได้ยาย
บ่ได้เด้
พี่กับผัวนั่น
ไปกินได้
คันเมื่อแล้วก็อยู่กันเลยก็จะมาพี่ก็มาดอกนะไอ้เฮาก็
เจ้าเป็นบัญชา
ล้านบ่ให้เสียงพอเสียงแม่
บ่ได้ว่าดอก
เพื่อนหน่อยเพื่อนมัน
ใส่ได้ก็ได้มันว่า
เพื่อนมันก็ได้
คือกันลูก
เป็นไง
เอาว่ามันมีอันนี้
อ่ะเนาะนี่ก็เป็นการ
ยากเฮาเจ้าไดมันเป็นใกล้นี่เขาเพื่อสิไป
สนทนาของทาง
หารถหาลานี่โอ้เฮา
ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองพรรคสองฝ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น
ถ้าเฮารถมาเองเขาบ่กล้าเจ้า มาเขาว่า
มาโอ้ลมกัน
ว่ารถหลายมา
เนื่องใน ผู้เป็นผัวเนาะ ก็ถือว่า
เดี๋ยวนี้มันเป็นไปเนาะเดี๋ยวเขาก็เว้านี่ได้ก็
ติดสิ่งเสพติดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถือว่ากิน สิ่งบ่ดีเนาะ แล้วก็ผู้เป็นเมียนี่ได้เอาญาติ พี่น้องหรือว่าผู้ใหญ่ มา ก่อยมาเว้าความกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ตามให้ตั้งใจ
ว่าสิเอาแนวใดผัวสิปงสิเปงบ่เนาะ
ครอบครัว
ทาง
บ่นี่ไผสิหาเงิน
ญาติพี่น้องทางผัวก็มา
ก่อนเขาก็บ่เคยได้มาบอกว่าบ่ยินเสียง
เป็นสักขีพยานนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เว้า อันนี้เว้าได้ยินชื่อแล้วก็
เป็นเรื่องครอบครัว
เว้าหั่นแหละ
ของเอื้อยเนาะลูกป้าพี่น้องเอ้ย
ทางส้มโบนี่ยังมาอยู่พี่ก็ได้
เพื่อนกับป้าอีกทีแล้ว
ให้มันปะกันมันหมักกันเลยให้มันไปนำกัน
คันนี้เอาแล้วกัน
เมียมาอยู่น้ำพัวมันก็จบ พัวไปอยู่น้ำเมียก็จบ
ก็ได้ว่านั่นก็เขาก็บ่เป็นหยัง
อันนี้
ว่าชันซ่า
แต่ว่าสิ่งที่ว่าแล้วนี่ก็เว้ากันสิ่งที่อยู่อันเดียว
มูลมรดกชมชินสางปั้นกัน ถ้ามันเมื่อแล้วกันก็เมื่อโหลด
แต่มีแต่เขาบอก
มาแล้วกันก็มาโหลด
คันเมื่อไปคันเมียเอาอะไรกันแล้วเนาะแล้ว
แล้ว
มันผุดอยากได้เด้สันมันผุดบ่ปะมันจะเมื่อน้ำเมียนี่
บ่ป้าก็แต่งแป้งคือเอาแล้วดองคันว่าอะไรกันคันว่าเอาแล้วเขาผู้ใหญ่ว่ากันมาอีกว่าก็เป็นผู้ผู้ดีไปแล้วกัน
น่า ว่าตามนี้
ข้าวโพดมาแล้วพี่น้องเอ้ยมัดเท่าไรก็แม่ ມັດ 10,000 ເຂົ້າໂພດຫຍັງກ່ອນນີ້? ເປັນໃນເດືອງເນາະ ແມ່ນບໍ່? ເດືອງບໍ່ຄືຂາວ? ເຫຼືອງ. <laughs> ເອົາຈັກຫ້າຖົງກໍໄດ້ຊະແມ່ ເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນກິນນີ້ນະ ເພິ່ນກຳລັງເວົ້າຄວາມກັນຢູ່. <laughs> ເອົາຫ້າຖົງ ຫ້າຖົງ ເອົາເຂົ້າໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ.
ບໍ່ເລີກບໍ່?
ໂດຍ ບໍ່ເລືອກກໍໄດ້ ເອົາໂລດ ຕົວໃດເຈົ້າຂາຍບໍ່ດີເອົາມາໂລດ.
ໂອ້ຍ ກໍດີເບິດຫັ້ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ລູກບໍ່?
ຫຼານ.
ໂດຍ
ຕົວໃດມັນດີເບິດ.
ເອົາເຂົ້າໄປໃຫ້ເພິ່ນໂລດຫ້າຖົງ ໃຫ້ເພິ່ນກິນເນາະ. ມາແຕ່ບ້ານອື່ນເມືອງໄກເພິ່ນໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາ ເຮົານີ້ມາແຕ່ຜູ້ເມືອງອຸທຸມພອນພຸ້ນ. <laughs> ເອົາ 50 ເນາະ. ໂດຍ ໂອ້ ຊິເບິດຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍມັນພີ້ໄດ້.
ໂອ້ ຂາຍດີເນາະ.
ຊິເບິດໄດ້ຂ້ອຍເນາະ.
<laughs>
ສີ່ສອບພຸ້ນ.
ໂອ້ ປູກເອງບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ໄປຊື້ເຂົ້າມາ.
ໂດຍ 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 ເອົາ ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປລໍຕໍ່ພຸ້ນບໍ່? <laughs> ເອົາ ຂາຍເບິດໄວໆເດີ. ໂດຍ ອ້າວ ເນາະ ກະຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະຖືວ່າບຸກມາຈາກບ້ານອື່ນເມືອງໄກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢູ່ເຊໂນພຸ້ນແຫຼະ ເດີນທາງມາ ປາໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນມັນໃກ້ໄດ໋ເນາະ. ອັນນີ້ເປັນບ້ານໂພນຕານວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານໂພນຕານເນາະ ເມືອງຊົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາຕ່າງເມືອງຕ່າງແຂວງແລ້ວເດ້ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຊິເຢື້ອງໆໄປແຂວງສາລະວັນໄດ້ເນາະ. ປາກຊ່ອງມະຫານ້ຳວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ບຸກມາມື້ນີ້ມາໃນນາມພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງພໍ່ບ້ານ ແລະກະປ້າເນາະ ເອື້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປ້າກະເປັນປ້າລຸງເນາະ ລຸງອ້າຍຂອງທາງແມ່ຕຸ້ຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າລຸງນະເສຍແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ປ້າບັດທີນີ້. ຕອນນີ້ນັ້ນ ມາເວົ້າຄວາມລູກສາວ ຫຼືວ່າເອື້ອຍເນາະ. ເພິ່ນມາເວົ້າຄວາມທາງຜູ້ເປັນຜົວ ຜົວນີ້ຕິດມ້າຕິດກາວວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນບໍ່ເປັນພັງເປັນຜາແລ້ວມາເວົ້າກັນ ຊິເອົາແນວໃດວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ. ກະຖືວ່າກິນຂອງເສບຕິດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຢາບ້າເນາະ ແລ້ວກະຄຸ້ມຄັ້ງ ຢາກຂ້າລູກຂ້າເມຍວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເລີຍມາໄກ່ເກ່ຍກັນກ່ອນມື້ນີ້ ວ່າຊິເອົາແນວໃດ ຊິແປງບໍ່ ຫຼືວ່າຊິປະຊິຮ້າງເນາະ. ສຳລັບເຈົ້າສາວກະເປັນເມຍເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ອະດີດແຟນ ອະດີດເມຍເນາະ ຂອງ ຊ່າງລີວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງລີ ຊ່າງທີມງານຂອງລຸງເຮີມນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວວ່າຈັນຊິໃຫ້ເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຕາເພິ່ນ ມີລູກສອງສາມຄົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ເນາະ. ຕັດພາບມາທາງພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດທີນີ້ເນາະ ໂອ້ຍ <laughs> ພົບພໍ້ກັບຊົນລະປະທານນາແຊງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຂົ້າຂຽວສະອີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ້ລົມພັດບີວີເນາະ. ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາຍງານໂຕຊ້າແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ ມື້ນີ້ເດີ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັນມື້ນີ້ ບ່າວຈັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາພີ່ພານ້ອງມາຟັງຄວາມມື້ນີ້ເນາະ ມາເວົ້າຄວາມຂອງເອື້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າລູກປ້າເນາະ ປ້າທີ່ເພິ່ນບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງກັນນີ້ແຫຼະວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາໄກ່ເກ່ຍ ເພາະວ່າຜູ້ເປັນຜົວນັ້ນຫຼິ້ນຂອງມຶນເມົາເນາະ. ເວົ້າງ່າຍໆກໍເວົ້າພາສາບ້ານໆເຮົາກໍສູບມ້າສູບກາວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດທີນີ້ກໍເລີຍເກີດອາການຄຸ້ມຄັ້ງເນາະ ຢາກຂ້າລູກຂ້າເມຍ ລູກເມຍກໍເລີຍປົບເມືອເຮືອນພໍ່ເຮືອນແມ່ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເທົ່າທີ່ຈັບກົກປາຍສາເຫດມານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວບັດທີນີ້ມາຂົນເອົາເຂົ້າຂອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ສົມສ້າງນຳກັນນັ້ນແຫຼະວ່າຊັ້ນເນາະ ເຕັມຫຼັງລົດເອີ້ນເທີນຢູ່ນີ້ນີ້ເນາະ. ເປັນລົດຈັກ ລົດ ເປັນ ໂອ້ຍ ສຳພາລະຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຕູ້ເສື້ອຜ້າ ຕູ້ຊັກເສື້ອຜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍລົດເນາະຄັນໜຶ່ງ ພ້ອມດ້ວຍເສື່ອໝອນ ໝອນມຸ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍທາງຜູ້ເປັນພໍ່ບ້ານເພິ່ນສົນໃຈມັນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາຍພັນເຕົ່າງອຍນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າເນາະ. <laughs> ຫາກໍເຄີຍໄດ້ຍິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຈັນກໍໄດ້ ມັນມີຫຼາຍສາຍພັນ ເພິ່ນວ່າສາຍພັນເຕົ່າງອຍ ທາງນີ້ ເພິ່ນກໍເລີຍຢາກໄດ້ພັນມັນເມືອປູກ ຂົນເອົາກະສຳພາລະກະຫຼາຍຢ່າງພັນແນວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ລົດກະໝຸ່ນເບິດແລ້ວ ລົດກະໄດ້. ນີ້ທາງອັນນີ້ຜູ້ເປັນປ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີ <laughs> ສະບາຍດີເດີປ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ເປັນແມ່ຂອງທີ່ມາເວົ້າຄວາມກັນມື້ນີ້ແຫຼະເນາະ. ເພິ່ນມາຂົນເອົາເຂົ້າເອົາຂອງເມືອເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍມື້ນີ້. ເປັນຈັ່ງໃດ ຍັງຄົບກັນຢູ່ບໍ່? ເບິດແລ້ວບໍ່? ຍັງບໍ່ແມ່ນມັນຕົກເຫ່ຍແລ້ວບໍ່ຈັກ. <laughs> ຢ່າມັນດອກ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມັນທາງດີແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ດຽວຈັ່ງເບິ່ງເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວນຳກັນ. ພຸ້ນແຫຼະ ມາຮອດເຮືອນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາສະເໜີຢູ່ເມືອງຊົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປທາງພຸ້ນກໍຊິເປັນ ເຊ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊຊ້ຳຊ້ອຍເນາະ ເຊຈຳພອນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທີ່ເຄີຍຜ່ານນຳກັນກັບບ່າວຕຽງເມື່ອກ່ອນພຸ້ນແຫຼະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຈັ່ງພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງ ຂົນເມືອສົ່ງເພິ່ນນຳກັນສາກ່ອນມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງກັນ ຍັງມາເປັນແບບຊັ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ກະໄກ່ເກ່ຍເລື່ອງທາງນີ້ກ່ອນ ດຽວຊິໄປຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາຄອບເອົາຄົວກ່ອນ ໄປພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງນຳກັນ ວ່າຊິໄກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເດີນທາງມາແຕ່ບ້ານບ່າວຈັນມາຫາພີ້ນີ້ ຫ້ວຍ ເກືອບຊິເຂົ້າ 70 ກິໂລພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ 60-70 ກິໂລ ຄຳບໍ່ກວ່າເນາະ. ຕ້ອງປູກເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້ານາແຊງ ເຂົ້ານາປັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ງາມ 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 ງາມ. ເອົາ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງນຳກັນສາກ່ອນບັດທີນີ້ເນາະ. ໄກ່ເກ່ຍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຮຸບກັນເມືອບັດທີນີ້ເນາະ. ບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປັນເມຍເກົ່າຂອງຊ່າງດີ ເປັນອະດີດເມຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ເອົາຜົວໃໝ່ ໄດ້ລູກນຳກັນຄົນໜຶ່ງເນາະ. ໄປ ດຽວຊິສຳພາດເພິ່ນໃຫ້ເບິ່ງອີກ ຮູບຮ່າງໜ້າຕາເມຍຂອງ ອະດີດເມຍຂອງບ່າວລີເພິ່ນຊິສວຍຊິງາມສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ກະໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕອນນີ້ທາງບ່າວຈັນກໍໄດ້ພາທາງປ້າທາງເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ເດີນທາງມາຮອດຕະຫຼາດປ່າໄລ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະຫຼາດນ້ອຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະໃກ້ຕະຫຼາດດົງ ເປັນບ້ານຂອງທາງອາຈານລາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼືວ່າບ່າວລາວສະຕູດິໂອ. ປາໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດຮ້ອນຂະໜາດມື້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ພີ້ ໃບອັນມັນລາວຈົນຫ່ຽວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ກວ່າຊິໄດ້ເມືອປູກ ມັນຊິເປັນຕາຍັງຢູ່ບໍ່ເນາະບາດນີ້ເນາະ. ໂທ້ ເອົາແວະໃຫ້ທາງລຸງເພິ່ນໄປຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາທຳຄວາມຮູ້ຈັກກັບປ້າກັບລຸງສາກ່ອນບາດທີນີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄູ່ກໍລະນີເຮົາຢູ່ພີ້ເນາະ. ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປາດໂທ້ ບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນດົນນານແລ້ວເດ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນປີເປັນຊອງເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເຫັນໜ້າເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ເນາະ. ປ້າ ອັນນີ້ລູກນີ້ ອັນນີ້ບໍ່ລູກນະ?
ໂດຍ.
ຜູ້ຊາຍຄືຜູ້ຍິງອັນນີ້?
ຊາຍ.
ຜູ້ຊາຍ ໄດ້ຈັກປີແລ້ວ ໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວ?
ປີ 3 ເດືອນ.
ອໍ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນນ້ອງຂອງນ້ອງເຊີເພິ່ນ ປີໜຶ່ງເນາະ. ບໍ່ບັງຫຳ <laughs> ລູກຄົນທີເທົ່າໃດແລ້ວອັນນີ້?
ລູກຄົນທີສາມ.
ທີສາມແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໄດ້ສາມຄົນແລ້ວເດ້ລູກລາວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກັບບ້ານເມືອ ອັນໄປຫາປູ່ຫາຍ່າມື້ນີ້ ຂົນເຂົ້າຂອງນີ້ເບິດແລ້ວບໍ່ນີ້ ເອົາມານີ້?
ຍັງແຕ່ອັນນັ້ນແຫຼະ
ພວກໄມ້ເນາະ.
ໂດຍ ຍັງໄມ້ ເຄື່ອງມືຂອງມືຍັງເອົາມາເບິດແລ້ວ.
ຍັງພວກໄມ້ຕຽມວ່າຊິເຮັດເຮືອນເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນເຮົາໄປເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ບ້ານຫຍັງອັນນີ້?
ບ້ານໂພນຕານ.
ບ້ານໂພນຕານ.
ໂດຍ.
ບ້ານໂພນຕານ ເມືອງ ຂຶ້ນກັບເມືອງສອງຄອນບໍ່ ຫຼືວ່າເມືອງຊົນ?
ເມືອງຊົນ.
ເມືອງຊົນບູລີ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ກ່ອນຊິຖາມໄປຫຼາຍກວ່ານີ້ ກໍຮູ້ຊື່ສຽງຮຽງນາມກ່ອນເນາະ. ອັນ
ໂດຍ.
ທາງເອື້ອຍບອກຊື່ບອກສຽງເພິ່ນແດ່.
ຊື່ຫວານ ຊື່ຫວານ.
ຫວານ ຫວານ ຫວານໃຈ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ຫວານໃຈກໍໄດ້.
ຈັກປີແລ້ວອັນນີ້?
ອາຍຸ 30 ປາຍແລ້ວ.
ປະມານ ຮອດບໍ່ 30 38 39 ຮອດຢູ່ບໍ່?
ຍັງບໍ່ຮອດນະ.
ຮະ?
ຮອດ
ຮອດຢູ່ດອກເນາະ.
ຮອດ 60.
ປະມານ 34 35 ນີ້ບໍ່?
ໝ່ອງນີ້ແຫຼະ.
ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ເປັນຜູ້ເປັນແມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ກະບອກຊື່ບອກສຽງພີ່ນ້ອງເພິ່ນແດ່.
ແມ່ເຖົ້າຈັນ. ໂດຍ.
ແມ່ຕູ້ຈັນ.
ໂດຍ.
ນີ້ກໍເປັນປ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ້າກໍຊື່ຈັນເນາະ ບ່າວຈັນກໍຊື່ຈັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນປ້າແທ້ໆນີ້ແຫຼະເນາະ. ອັນລຸງນະເພິ່ນເສຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເສຍແລ້ວ
ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ.
ຫຼາຍປີແລ້ວ ຢູ່ໂສດໂດດດ່ຽວ.
ຢູ່ກັບລູກກັບເຕົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ.
ລູກກັບຫຼານ.
ຜູ້ເປັນເອື້ອຍ ອັນນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກລາວກໍຄືໄກ່ປ່ານີ້ແຫຼະ ແຕກພະລະພະພາຍເນາະ. ຢູ່ໄທກໍມີ ແລ້ວກໍຢູ່ທາງປາກເຊກໍມີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນໂດດປັນປ້ອງກັນໄປເບິດເນາະ ແຕ່ລະຄົນ. <laughs> ອັນນີ້ລູກທີຜູ້ເທົ່າໃດອັນນີ້?
ຜູ້ທີສາມ.
ຜູ້ທີສາມ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີລູກສາມຄົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ 30 ປາຍປີເນາະ. ຜົວເພິ່ນເປັນແບບນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ປ້າລຸງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເຮັດໄດ້ຊະ ຜົວເຮົາຂີ້ຕາເຮົາເນາະ ອົດອອມເອົານີ້ແຫຼະ. ເຮັດໄດ້ໄປມື້ນີ້ເພິ່ນວ່າຈັ່ງໃດແດ່ມື້ນີ້ ທາງພໍ່ບ້ານເພິ່ນວ່າກັນນີ້?
ເພິ່ນວ່າຄັນເປັນອີກບາດນີ້ກໍປະເລີຍ.
ຜົວນີ້ເພິ່ນຕິດຂອງມຶນເມົາບໍ່?
ໂດຍ ຂອງມຶນເມົາ. ເຮີ້ຍ ນີ້ຖືເພິ່ນເອງ.
<laughs> ຕິດຫືດຕິດຢາເນາະ. ກະມີແຕ່ວ່າໄປມື້ນີ້ນັ້ນ ໄປເວົ້າຄວາມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະແບບວ່າ ຖ້າບໍ່ປັບບໍ່ແຕ່ງເນາະ ຖ້າບໍ່ປ່ຽນບໍ່ແປງນີ້ກະຊິໄດ້ສົ່ງບັດລອບໜ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ລອບນີ້ໃຫ້ໂອກາດຢູ່ເນາະ.
ລອບນີ້ໃຫ້ໂອກາດ.
ຢູ່ນຳກັນຈັກປີແລ້ວເອື້ອຍ?
ກະຫຼາຍປີເຕີບແລ້ວ ປະມານ 7-8 ປີແລ້ວບໍ່?
ຢູ່ນຳອັນນ່າຜົວຄົນນີ້ໄດ໋.
ໂດຍ.
7-8 ປີ ໄດ້ລູກອັນຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລະອັນຕະກີ້ນັ້ນຢູ່ທາງນຳແມ່ພີ້ເນາະ ແລ້ວກໍກັບເມືອຢູ່ນຳຜົວບໍ່?
ໂດຍ. ມາຢູ່ນຳຜົວກໍປະມານ 2-3 ປີນີ້ແຫຼະ.
เมื่อใดเพิ่นมีอาการแบบซี้แล้วก็
โดย
บ่กล้าอยู่นำเพิ่นเนาะ
บ่กล้าอยู่แล้ว แต่กลับมาอยู่นำแม่อีก
<laughs> ก็เลย กลับมาอยู่นำแม่
โดย
มื้อนี้ก็เลยโทรหาบ่าวจันนี่มาแก้เอาข้าวของพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่าวจันก็เลยบ่ได้ไปนำหมู่นำพวกซ้ำมื้อนี้ก็บ่เป็นหยัง มาเอาป้าเอาลุงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาขนเอาข้าวเอาของเอารถนี่ก็สินสมสร้างนำกันนี่บ่
โดย ไปหาเงินแล้วก็ซื้อนำกัน
พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันได้ในได้ผัวคนนี้
ไปหาเงินนี่แหละพ้อกันในบ่อนโรงงาน พ้อกันแล้วก็เอากัน
โดยพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิเป็นพังเป็นพานี่แหละเนาะ
โดย
มันเป็นนำอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสังคมเฮาสังคมนิยม
โดย
หืดยานี่แหละทั้งไทยก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องฝั่งไทยก็มีหลายกรณีแบบนี้หั้นนะ เนาะ เอาหวังว่าคือสิเปลี่ยงสิแปลงเนาะสบัดนี้เนาะ
โดย
อยู่นำกันก็ระมัดระวังแหน่เนาะแม่ก็ เบิ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นบ่เปลี่ยงบ่แปลงก็ ยังว่ากันอีกรายหนึ่งบัดนี้เนาะ
เว้าแหละ
โดย
ไม้อันแต่งกันเรียบร้อยแล้วบ่นี่
อันไหว้ทันได้แต่งช้ำ
ยังบ่ทันได้แต่ง ไหวแล้วทันได้แต่ง
ไหว้ซื่อๆโดย
ไว้ขอไว้ซื่อ
โดย
โอ้อยู่กันมา 6-7 ปีนี่ได้
โดย
ว้าโตยังบ่ได้แต่งอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นยังอันนี้แหล้วดิ้นนี่แหละ ดิ้นไปไปซี้แหล้วยังบ่ได้แต่งจักเทื่อ
พี่น้องลูกจนสิใหญ่แล้วเนาะ
โดย
ว้ายพี่น้องเอ้ย เอาแนวใดก็เบิ่งกันแล้วก็จั่งเป็นพังเป็นพาเนาะมั่นหมายแต่งให้เป็นฮีตเป็นคองเฮาแล้วซะบัดนี้
โดย โดย
หวังว่าเพิ่นสิเปลี่ยนสิแปลงเนาะเนาะแม่เนาะ <laughs> ไปสหาซื้อแนวกินบ่สิได้พาเมื่อส่งฮอดเฮือนพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โดย
เนาะเอารถเอาลางเมื่อ
โดย
แนวใดคำว่าไม้ตอกหอกตามอยู่พุ่นมัน บ่เป็นพังเป็นพาแล้วก็ ขายมาอยู่นำแม่พี่แหละเนาะ
โดย
มาตั้ง เฮือนซำอ่องตะปูคือเพิ่นว่านี่แหล้วอยู่พี่แหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ เอื้อยบานพี่น้องเอ้ยเนาะอายุ10ปลายปี อายุอัน30ปลายปีพี่น้องเอ้ยเนาะลูก3คนแล้วปัจจุบันนี้ ก็เอาพี่น้องเอ้ยผัว เพิ่นก็ มีครอบครัวใหม่เนาะ อยู่นำกันมาก็เป็น ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปซะเนาะบ่เว้าหลายถามหลายเพิ่นสิมีน้ำหูน้ำตากันพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เมื่อเบิ่งมาชมกันอยู่เถียงนาพุ่นแหละเนาะอยู่นาประจำบ่ได้เข้าบ้านอันนี้
โดยอยู่นะ
อยู่หน้าประจำบ่ได้เข้าบ้านเข้าเมือง
แต่ก่อนเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อยู่ไทย
เออ
ไป
ให้
ไปอยู่เนาะ
โดยไปได้จั่งได้มาซื้อเครื่องเรือนเครื่องชานน่ะ
ใช้อันทางลุงเพิ่นได้หยังอยู่บ่ทางนั้น ได้อยู่ได้กินได้อยู่บ่
มี
บ่มี <laughs> เอ้าตลาดลงเด้นี่มีส่งสิหลายแท้
แต่ของ
ມີແຕ່ພວກໜູ ພວກນົກ ພວກນັ້ນເນາະ.
ນົກກໍເປັນມີຢູ່ ເຮົາບໍ່ລ້ຽງສັດນົກນີ້.
ໜູໄກ່ກາ. ໄປຊະ ໄປເບິ່ງຕະຫຼາດທາງໜ້າອີກ ຖ້າບໍ່ມີຈັ່ງໃດກໍເມືອກິນ.
ຫວາຍກໍ 50 ມັດໜຶ່ງ.
ເບິ່ງ ໄປຊະ ຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດໄປ. ທາງປ້າບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງບໍ່?
ເຮົາເບິ່ງຊິ ເບິ່ງມັນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ແຕ່ຂອງມີຄ່າເພິ່ນມື້ນີ້ ຄືຊິເປັນນັ້ນວ່າຕົ້ນມັນເພິ່ນນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ຕາມເບິ່ງນີ້ <laughs> ໄປ ໄປ ໄປຊັ້ນ ຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອ ພາເມືອສົ່ງເຮືອນສົ່ງຊານກ່ອນ. ອົບພະຍົບກັນໄປມານີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈັ່ງໃດຊັ້ນເນາະ. ຫອບລູກຫອບເຕົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງກັນວ່າຊັ້ນ. ລູກຜົວເປັນແນວນີ້ໂລດ ຈັກຄົນຊິວ່າ ລົດລາງກໍຫອບກັນເມືອວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົ້າ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າເຫັນໜ້າເຫັນຕາກັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບອະດີດເມຍ ຫຼືວ່າອະດີດແຟນຂອງຊ່າງດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຍຸກໍ 30 ປາຍປີເນາະ. ກໍປະມານ 30 35 ນີ້ແຫຼະ ບ່າວຈັນຄິດວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກໍບໍ່ຈື່ປານໃດວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກສາມຄົນແລ້ວເນາະ. ລູກກັບອັນບ່າວດີເນາະ ລູກກັບຊ່າງດີນີ້ໃຫຍ່ແລ້ວນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານ 20 ປີໄດ້ແລ້ວເນາະ ຫຼືວ່າ 10 ປາຍປີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກສາວອັນນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ ໄດ້ຜົວແລ້ວ ໄດ້ລູກແລ້ວເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລູກກົກຂອງເພິ່ນນັ້ນໄດ້ລູກແລ້ວ ລູກທີ່ວ່າກັບຊ່າງດີຫັ້ນນະເນາະ. ເພິ່ນມີລູກນຳກັນແລ້ວ ໄດ້ຫຼານແລ້ວ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ທາງອ້າຍລີ ຊ່າງລີເພິ່ນກໍຖືວ່າຮັກແພງລູກຂອງເພິ່ນຢູ່ ໄປມາຫາສູ່ກັນຢູ່ວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍເລີຍປະກັນໄປດົນນານແລ້ວແຫຼະ ກັບຊ່າງລີເພິ່ນຫັ້ນນະເນາະ. ກໍເກີດເອົາຜູ້ນີ້ຕໍ່ ໄດ້ລູກອີກສອງຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ກໍເກີດມີເຫດມີການແບບຊີ້ເກີດຂຶ້ນ ເຮັດໄດ້ຊະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈເພິ່ນເນາະ ສູ້ຕໍ່ໄປອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ຖ່າຍທຳໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຫາຄອບຄົວຂອງເພິ່ນ ອ້າຍເນາະ ເປັນໄພສັງຄົມໃນຕອນນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກະຖ້າຖ່າຍຜິດພາດປະການໃດກໍກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ ບ່າວຈັນຂໍໂຕຈົບຄລິບນີ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ກັນໃໝ່ອີກຄລິບໜ້າ. ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປເດີນທາງຕໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.